EP ที่ แปด Bretton Woods คืออะไร ซีรีส์โง่การเงินกับ Ding YBTC เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับ ทำไมวันนี้ดอลลาร์ถึงครองโลก เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากระบบที่ชื่อว่า Bretton Woods หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ปีคศ หนึ่งเก้าสี่สี่ ประเทศต่างๆ สี่สิบสี่ ประเทศรวมตัวกัน ที่เมือง Bretton Woods ที่อเมริกา เพื่อสร้างระบบการเงินใหม่ ที่จะทำให้โลกมั่นคง ไม่พังเหมือน Great Depression ข้อตกลงนั้นก็คือ ทุกประเทศต้องผูกค่าเงินไว้กับดอลลาร์ และดอลลาร์เองผูกกับทองคำที่ราคา สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์พูดง่ายๆก็คือดอลลาร์เท่ากับทองคำหรือโลกเท่ากับดอลลาร์ นี่คือเหตุผลที่สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงิน และทำไมดอลลาร์ถึงกลายเป็นสกุลเงินหลักของโลก แต่เรื่องไม่ได้สวยงามตลอดไป เพราะสหรัฐพิมพ์เงินเยอะเกิน สำรองทองคำไม่พอ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ประธานาธิบดีนิกสัน ประกาศเลิกผูกดอลลาร์กับทองคำ โลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า fiat money ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่าเงินทุกประเทศไม่ได้ผูกกับทองคำอีกต่อไป แต่ผูกกับความเชื่อและนโยบายรัฐแทน คำถามคือ เพื่อนๆคิดว่าโลกเราควรที่จะไปใช้ระบบที่มีทองคำหนุนหลัง หรือควรอยู่บน fiat money แบบทุกวันนี้ต่อไป คอมเมนต์มาหน่อยครับ เพื่อนๆคิดว่าทองคำหรือดอลลาร์ควรเป็นตัวกลางของโลกอนาคต ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจเรื่องการเงินกดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไป ซีรีส์โง่การเงินกับ Ding YBTC EP ที่ เก้า Nixon Short คืออะไร